โอเคครับผม วันนี้จะมาสอนการสร้างภาพด้วย เว็บไซต์ Canva Canva นะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ เข้าไป ลงชื่อก่อนนะครับ ของผมเข้าโดย Facebook นะครับผม อันต่อไปนะครับ เราก็ เลือกว่าเราจะ ใช้ขนาดแบบไหน หรือว่าเกี่ยวกับงานอะไรนะครับ มีให้เลือกหลายอย่างเลยครับ เรามาทำ รูปโพสต์สำหรับ Facebook ก็ได้นะครับ นี่มันก็จะมีบอกว่าโพสต์ Facebook อินโฟกราฟิก บัตรเชิญการ์ดใบปลิวนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยครับ ใบสมัครงานนามบัตร นะฮะ เยอะแยะเลย นะฮะ wallpaper หน้าจอก็มี โอเค เนี่ยฮะ หรือว่าถ้าเราไม่ ไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหน เราก็มาตรงที่โซเชียลมีเดียก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราจะทำรูป ขายของใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสามารถเอาไปลงใน Shopee Lazada ได้เลยนะครับ เราก็เอาขนาดของ Facebook ก็ได้ครับนะฮะ โพสต์ของ Facebook เราก็คลิกเข้าไปนะฮะ นะฮะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ ซ้ายมือก็จะมี เทมเพลต หรือว่ารูปแบบที่ เหมาะแก่การทำ ต่างๆนะครับ ทำรูปแบบต่างๆในการ สร้างรูปสร้างอะไร ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย สมมติผมจะเอาแบบ นี้เนาะ นะครับ โอเค ถ้าแล้วผมจะเอารูปนี้เลยผมก็แก้เนาะ ดับเบิลคลิกก็ดับเบิลคลิกได้เลยเหมือนกับ การแก้ไขรูปภาพคำต่างๆนะครับ แล้วก็ ใส่อะไรไปก็ได้ครับ แต่ว่าที่สำคัญถ้าเกิด เราไม่ได้ เป็นสมาชิกหรือว่าเราไม่เสียตังค์กับ Canva ก็ จะติดลายน้ำแค่นั้นนะครับ เราก็เลือกดูดีๆนะครับว่าเราจะ ใช้ ของฟรีได้ไหม หรือว่าเราต้องใช้แบบ เสียตังค์ แต่แบบเสียตังค์อาจจะ มีครบมากกว่านะครับ แบบว่ามีลูกเล่นมีลายให้เลือกเยอะแยะ นะครับ โอเค สมมติผมจะรูปนี้นะฮะ ผมก็สามารถเพิ่มได้นะ มีเอฟเฟกต์นั่นนู่นนี่เยอะแยะเลยนะฮะ ก็คลิกตามดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อัปโหลดก็ได้ หรือภาพถ่ายเราสามารถเอาภาพถ่ายมันลงมาก็ได้ และนี่ก็คือการเพิ่ม layer ซ้ำนะครับ เนี่ยฮะ ภาพถ่ายซ้ายมือก็จะมีฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนถ้าเกิดจะ อ่า สมมติเราจะเอารูปนี้ออกไปใช้แล้วเราก็กดคำว่าแชร์นะครับ อ่า เราสามารถแชร์งานนี้ไปให้คนอื่นแก้ไขหรือว่าเอาไปทำต่อได้นะครับ ถ้าเราใส่อีเมลไป คนอื่นก็สามารถเข้ามาใช้รูปแบบที่เราสร้างได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะใช้เป็นรูปเราก็กดตัวนี้ฮะ ตัวขีดลงนะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกเป็น JPEG ก็ได้ แล้วแต่ไฟล์ที่เราจะเลือกเลย หรือว่าเลือกตามที่เขาแนะนำก็ได้นะฮะ แต่ไอที่ติด อ่า เป็นรูปมงกุฎนี่ก็คือต้องเสียเงินนะครับ โอเค ถ้าเกิด เราได้ที่แนะนำเขาก็เลือกเอาเฉพาะที่เขาแนะนำแล้วกัน แล้วก็ชำระ ชำระเงินและดาวน์โหลดจะเป็นภาพที่ติดนะครับ เราก็เลือกว่าดาวน์โหลดแบบมีลายน้ำนะครับ โอเค นะ รูปก็จะมาแล้วนะครับ นี่ แต่ว่ามันจะมีลายน้ำของเขานะครับ เราต้องไปปรับแต่งกันอีกทีนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องมาแนะนำกันแค่นี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เผื่อในรอบหน้าจะมีคลิปใหม่ๆมาก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ